จอยกด10นะจอยกด10ลูก
อ่ะพี่ฝากพี่ปอถือ
ได้ครับกด10เลยนะกด10 เลยกด
อ่ะ หนึ่ง
2ไปกด ยัง
อ๋อเหรอโอเค
ตกลงก่อนตกลงก่อน
โอเคหนึ่งสองไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
หนูว่าได้
ได้ไหมได้ไหม
กล่องสวยเวอร์
ได้ไหมไป
เอ๊ะ
ยังเหรอเข้าแล้ว
เข้าแล้ว ยังไรล่ะ
เริ่มมาก็ตลกแล้ว
ยังไม่ทันตั้งตัว แนะนำตัวก่อนสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับปอจาก Pop Esport ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจอยจาก Pop Esports ค่ะ
นะครับต้อนรับเข้าสู่เกลือไม่เกลือ
เย้ เป็นไงบ้างคะ1 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ผลตอบรับดีมาก
เกินคาด
เกินคาดเพราะอะไรคะ
เพราะเราไม่ได้คาดตั้งแต่แรก
โอเควันนี้ก็ EP 2นะครับกับเกลือไม่เกลือเนาะ
ค่ะ เกม PUBG Mobile สัปดาห์นี้คนร่วมสนุกเยอะมาก
โอเคนะครับลองอ่าน sample กันสักหน่อยแล้วกันสำหรับคอมเมนต์นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้สุริจอยเลือกก่อนเลยค่ะ
หนูชอบอันนี้
อันไหนจ๊ะ
หนูชอบว่าถ้ามีปืน2อันฉันจะแบ่งให้เธอ1อันเพราะว่าอะไรรู้ปะ
อ่ะฮะ เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเราจะได้มีกันและกัน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งความสนุกที่คนมาร่วมสนุกกับทางเราใช่
ใช่ ครับผมก็มาสนุกกันนะครับ
แล้วเกิดว่าเรามีคนสนุกอย่างนี้แล้วทำไงต่อ
คราวที่แล้วเราเลือกมาจาก10คอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่
ที่ทีมงานชื่นชอบที่สุดคราวนี้ไม่ต้องเลือกเอามาทั้งหมดเลยมีทั้งหมดเนี่ยกี่ท่านเนี่ย1 2 3 4 5 6ท่าน
โอเค ประมาณ ประมาณ6 ท่าน
6 ท่านนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหมุน
ใช่ หมุนอะไรชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
หมุนหมุนอยู่มือขึ้นโบกไปมาไม่ได้ไปไหนแล้วลูกอ่ะ
อ่ะพร้อม
พร้อมไปนะฮะไปหมุนหมุนหมุนมาแล้วมาแล้ว
ว้า ยังไง
ใคร
ยังไง
ยัง
ยังไง
ไปบี
ยังไง
บี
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 บีน้ำทิพย์ใช่ไหม
ไม่ใช่
คุณบี
บีนิ
นิช
ชาการณเพชร
การณ เพช ร
โอเค ใช่
คุณบีบอกมาว่าเปลี่ยนคำว่ารักให้เป็นคำว่าปืน
ว่ายังไงเอ่ย นั่นคือ
เห็นเธอฝืนใช้ปืนแฟร์มาสยิงสเปรย์ไก่งั้นเรายอมยก M4 ให้ละกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับทีมงานก็กำลังติดต่อคุณบีอยู่ใช่
ใช่ นะครับ
ระหว่างนี้ให้พี่ปออธิบายดีกว่าว่าแต่ละเกมเนี่ยในการเข้าไป ID ของเกมนั้นอ่ะมันจะต่างกัน
ใช่มันต่างกันอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราเป็น ROV นะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้
ค่ะ
Garena ID แต่ PUBG Mobile อ่ะส่วนใหญ่คนเขาจะล็อกอินผ่าน Facebook
ใช่ดังนั้นเราก็จะแคร์ถึงเรื่องแบบว่าความ privacy and security
ใช่ครับผมก็ต้องโทรติดต่อไปเพื่อขอเขาก่อนว่าเฮ้ยเขาโอเคในการที่เขาจะให้เราเอา ID มาสุ่มหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเกิดว่าเขาโอเคก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าอ๋อแคร์เรื่อง
ใช่ครับ
privacy เงี้ยเราต้องขอเป็นโมฆะเพื่อสุ่มคนต่อไป
เป็นโมฆะไปนะครับผม
ใช่ค่ะต่อ
สละสิทธิ์ติดต่อไม่ได้อ้าว
โอเคต่อไปสุ่มคนต่อไปดีกว่า
ครับสุ่มคนต่อไปดีกว่านะฮะโอเคไปนะฮะ1
อ่ะพร้อม
2 3ไป
ไป ยังไงล่ะยังไงล่ะ
เดี๋ยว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 
เอามาดีฮึบ ไม่ต้องเดี๋ยวได้เลย
ได้เลยเหรอ คุณนานาที
เย้ คุณธนาทิพย์นะคะกับประโยคที่ว่า
เปลี่ยนคำว่ารักเป็นคำว่าปืนรักก็เหมือนปืนมีเท่าไหร่ก็ให้เธอไปหมดแล้วค่ะ
โอ้ยเจ็บ มันเจ็บแค่ไม่ใช่จะร้องเพลงอะไรไม่รู้ <laughs> งั้นตอนนี้ทางทีมงานก็ขอติดต่อคุณธนาทิพย์ธรรมดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณธนาทิพย์ติดต่อมาแล้ว
<laughs> สวัสดีครับคุณธนาทิพย์ครับเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าน้องโชกุนชื่อโชกุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีน้องโชกุนด้วยนะครับผ
สวัสดีคะ
ม่น้องโชกุนเล่น PUBG มานานยังฮะ
ก็3 ปีแล้วครับ
3 ปีตั้งแต่เกมเปิดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ว้าย อาบน้ำแล้วสบายตัวสระหัวแล้วสบายผม จริงไหมลูก
เดี๋ยวจบอย่างนี้เลยเหรอ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเดี๋ยวรู้ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นชอบอะไรแบบนี้ชอบสดชื่น
เขาอาบน้ำ นะครับคุณโชกุนน้องโชกุนนะครับโชกุนอยากได้อะไรเป็นพิเศษในเกมไหมครับ
ขอ M4 กับ skin เบอร์รี่ M7 ก็ได้ครับ
เดี๋ยวหาให้นะเดี๋ยวเข้าหน้าเกมแล้วเดี๋ยวเราจัดให้นะครับขอบคุณน้องโชกุนมากนะเดี๋ยวให้คุยกับทีมงานต่อนะครับโอเคมาแล
โอเค ได้สักที
้ว
อีแม่พอใจบอดีนึกว่าจะแบบมีไข่ได้ละค่ะ
โอ้ยคนเหนือเหรอคะ
เป็นคนเหนือเจ้า
เหนือที่ไหนเจ้า
เหนือดอยสุเทพ <laughs> มาแล้ว
ผมมาแล้วเข้าหน้าไอดีของน้องโชกุนแล้วนะฮะ
สังเกตง่ายๆตรงมุมบนด้านขวามือจะยังเป็น0 UC
เราจะเติม 3,000 บาทเดี๋ยวเรากดให้ดูก่อนนี่นะฮะถ้าเราเติม 3,000 บาทเราจะได้ทั้งหมด 6,000 บวกกับอีก
อ๋อ
2,100 UC นะครับ
โอเคก็เป็นประมาณ
ก็จะเป็น 8,100 โอเคมาแล้วครับ8,100
8,100 แล้ว
UC นะครับกับ ID น้องโชกุนนะครับ
สุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลย
สุ่มเลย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 เปิดทีละกล่องก่อนไหม
เปิดทีละกล่องเพื่อความตื่นเต้น
ลอง test ไหมโชกุน test ทีละกล่องนะโชกุนเอานะเอาแล้วนะโชกุนไปแล้วนะไปแล้วนะยิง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 แล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ค่ะ ไป ว้าย ว้าย ว้าย
ได้เป็นว้า ได้คะแนน <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
ตลกอ่ะพี่ปอ
ไม่ได้อะไรเลยงั้นจอยกด10นะจอยกด10ลูก
พี่ฝากพี่ปอถือ
ได้ครับกด10เลยนะกด10เลยกด
หนึ่ง
2ไปกด ยัง
อ๋อเหรอโอเค
ตกลงก่อนตกลงก่อน
โอเคหนึ่งสองไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
หนูว่าได้
ได้ไหมได้ไหม
กล่องสวยเวอร์
ได้ไหมไปไป
อะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห
ได้แว่น
เกลือกว่าเดิมอีกค่ะ
เขาได้เครื่องประดับนะเครื่องประดับผม Dive into the blue
บอกว่ากราฟิกก็ยังสวยอ่ะอะไรดีก็ยังมีอะไรให้มันน่าชื่นชม
ก็ยังมีอะไรติดไม้ติดมือ
เขาบอกว่าเบิกตัวละครลับเลยไม่งั้นเกลือแน่นอน <laughs> โอเค
ได้ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวละครลับนะ
เข้าไปเลยค่ะลูกสาว
สวัสดีสาวสวยของเราด้วยนะครับ
แหมมาจะเตะฉันออกเลยนะ
น้องนาทีแนะนำตัวหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาทีค่ะ
โอเคนาทีกดค่ะลูก
นาทีนี้เมาส์
10ไปเลย10ไปเลยตกลงค่ะตกลงไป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 
ยังไง
ไปไปไป
ยังไง
ได้รางวัลอย่างแน่ ว้าว
แป๊บนึงไก่ตายอีกแล้ว
แม้นาทีก็ไม่ช่วยอะไรเขาอยากได้ M4 เขาได้ระเบิด
อีกทีเขาบอกว่า
อีกที
ขอนาทีอีกทีให้โอกาสให้โอกาส
นาทีอีกที กดไปเลย10 ครั้งกดไปเลย
อย่าปล่อยให้มัน
ได้รางวัลเฮ้ย
อุ้ยได้เสื้ออยู่นะ
ได้เสื้อได้อะไร มอไซค์ไม่เกี่ยว
<laughs> ดีใจเป็นงั้นแหละ
ได้ทุกอย่างยกเว้นปืนขอบคุณนาทีด้วยนะครับ โชกุนพี่กดให้โชกุนให้หมดเลยนะ
หมดเลย
กดให้หมดเลยนะ
อ่ะเอาหมด
ไป
ถ้าเกลือหมดอ่ะพี่ปอครั้งหน้าไม่ต้องมานะ
เลย โชกุนหาย โชกุนหาย
<laughs> นี่ไงเขาบอกว่าเติม RP ให้ผมหน่อยครับ
เติม RP อ่ะได้พี่แวะเติม
ลืม
RP ก่อน 1,800 นี่นะโชกุน
อะไรมันจะได้อะไรอ่ะ
เติ มว้า จะเป็นยา ไม่ใช่
<laughs> อาดินีชิบาวา
รับให้หมดนะครับตกลง ต้องโอเคโชกุนครับกลับไปที่พรีเมียมเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะไปที่ skin M4
อ่ะ M4 เหมือนเดิม
มีโอกาส2 ครั้งนะโชกุน
ค่ะงั้นเราคนละครั้ง
คล้ายๆคนละครึ่งพร้อมแล้วไปเกลือไหมเกลือไม่เกลือกด
ใช่ เกลือไหมเกลือไหม
กดกดโอ้ยเทนเซนมึงเอาหน้านี้ออกไป
กด ห้าม
มี
ว้าย
โอมีโอ ไม่ได้มีโอไม่ได้กางเกงมีไอไม่โอ้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
อะไรอ่ะ <laughs> โอ๊ย
เฮ้ยกดไปอีกแล้ว
อ้าวใครกดอ่ะ
ไม่รู้มันลั่นโอ้ย
<laughs> เมื่อปืนวิลั่นไปเอง
มันลั่นโอ้ยมันลั่น โชกุนพี่ขอโทษได้ไหม
อ๋อเกลือเกลือ
โอ้ยกันเลย ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้โอ้ยอะไรปืน อะไรวะ หน้ากากไร้อินฟูกูจะเอาปืนกูไม่ได้เอาหน้ากาก
ไปดำน้ำหรือว่าไง ได้อีกไหมหนูอยากกดสักครั้งหนึ่ง
ไปดู UC โชกุนก่อนไม่พอแล้วเฮ้ยแต่มันกดทีละครั้งได้อุ้ยน้ำลายลื่น
ล องนะคะ1 2ยังไงล่ะ
ข้ามไป
ไป
ว้ายไม่ได้เลย ไปเปิดอีกเปิดไปเปิดไป
เปิดอีก เปิดให้หมด
เปิด ไม่ได้แล้ว ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้วไอ้โชกุนไม่ได้อีกแล้วโชกุน
หมดยังไอ้ปอกดบ้าง
ไม่เอาแล้วโชกุนโอ้ยเกลือละเกินเกลือละเกินไม่โอ้ยเอามาทำไมนี่ UC ไม่พอต้องการเพิ่มหมดแล้ว
โชกุนขอโทษเด้
โช กุ
อ
นโชกุน
มีทีมงานบอกว่าเค็มเกิน
เหลือ108 UC สรุปสิริรวมสิ่งที่โชกุนอยากได้คือ M4
แล้วได้ไหม
สรุปไม่ได้สรุปว่า ID นี้
เกลือ
เกลือ
ก็คือวันนี้อ่ะถ้าไม่ทำกับข้าวอะไรอ่ะไม่ต้องใส่เกลือละ
เค็มเค็มมาก
งั้นเราก็ขอมาสรุป mission ของเราวันนี้ดีกว่าว่ากับเกม PUBG ของน้องโชกุน
ครับ
สรุป mission นี้
เกลือ
ทำไมเราตอบคำว่าเกลือได้แบบดูภาคภูมิใจมาก
เราภูมิใจดี เราควรจะภูมิใจดีไหมเนี่ยนะครับวันนี้ขอบคุณโชกุนมากๆนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์กดแชร์แมนเพจด้วย
กด subscribe นะติ๊งติ๊ง
โชกุนเอ้ยโชกุน